ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับและเดินทางกันมาสู่เกมที่สี่ของช่วงที่สองในจังหวัดกระบี่แล้วนะจ๊ะฉะนั้นวันนี้ฮะยืนอยู่กับโปรดำโปรดำของเรานะฮะเลือกได้มะกรูดเคยตีกอล์ฟไหมครับผม
ก่อนนอนในสอนได้ดูละครเรื่องราวซับซ้อนที่แทรกคำสอนให้ทำ
ไม่เคยครับ
ทุกคนมีครั้งแรกเสมอและวันนี้ครั้งแรกของโปรดำเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วฮะ ตรงนี้คือลูกกอล์ฟ ในมือคือไม้กอล์ฟและตรงนู้นคือหลุมกอล์ฟ หน้าที่ของโปรดำนะฮะไม่จับเวลาด้วยนะครับเอาแบบเนียนๆเลยนะ ตีห้าครั้ง ให้เข้าแค่สามลูก สิ่งที่อยู่ในที่โปรดำเลือกมานี้นะฮะ จะเป็นของโปรดำทันที จะเปิดก่อนเล่นหรือจะเล่นแล้วค่อยเปิด
เล่นก่อนครับ
เล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวมันกดดันนะฮะมันค่อนข้างจะกดดันนิดนึงถ้าอันนี้เปิดเป็นชัดลอยนี่ฮาเลยนะอันนู้นนี่จะได้ลุ้นมากเลยนะฮะเอาละฮะทีนี้มันมีให้เลือกบอกแล้วว่า พี เอส ไอ ร่วมมือกับ True ที วี ธรรมดามิได้ครับคุณผู้ชมครับก็เลยมีโอกาสที่สองให้กับโปรดำเลือก ที่อยู่ในมือผมขณะนี้ก็คือไพ่นะฮะ มีอยู่สามแต้มห้า เจ็ด เก้า จะให้โปรดำหยิบขึ้นมาถ้าได้ห้าเท่าทุน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าได้เจ็ดหรือเก้าเพิ่มจำนวนลูกให้เป็นตามนั้น โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อยากได้เลขอะไรครับ
เก้า
เก้านะฮะอยากได้เลขเก้านะฮะก็ไม่น่าจะถามนะฮะฉะนั้นแล้วโปรดำเลือกเลยครับขอให้เป็นเก้าครับผม เลือกมาแล้วนะครับใบนี้ครับเป็นเก้าครับผมเอาละฮะโปรดำของเรานะครับมีโอกาสลุ้นนะฮะถ้าห้าลูกนี้ไม่เข้าเลยเดี๋ยวจะมีอีกสี่ลูกมาเรียงใหม่เป็นเก้าลูก คราวนี้ไม่ขัดจังหวะโปรดำแล้วฮะเริ่มลูกแรกเลยครับ คุณผู้ชมครับลุ้นกันให้ดีฮะพี่กมลครับห้ามขยับเป้าเด็ดขาดนะครับห้ามขยับเป้าเด็ดขาดนะครับเอาละฮะ ดูเม็ดแรกของโปรดำการตีของโปรดำนั้นนะฮะไม่รู้ตีไปไหนนะฮะเม็ดที่สองเม็ดที่สองเม็ดที่สองครับ กล้ามเนื้อยังจำวงสวิงไม่ได้อ่าตอนนี้จำได้แล้วไปแล้วฮะเม็ดที่เม็ดที่โอ้ยโอ้โห โอ้โห ขนลุกซู่เลยทีเดียวนะฮะเอาเม็ดที่สามขอแค่สามเม็ดขอแค่สามเม็ดเริ่มมีลุ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับเม็ดที่ อันนี้ แม่พลาดตั้งแต่ออกไม้แล้วนะฮะเม็ดที่โอ้โหตีแรงเลยนะฮะและเม็ดที่ห้าครับเม็ดที่ห้าเนี่ยโอ้โหมีกระโดดหนีมือผู้รักษาประตูเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้เหลือโอกาสอีกสี่ลูกครับโปรดำครับ การตีแรงไม่ใช่คำตอบนะครับเท่าที่ดูมาเนี่ยคนที่ชนะได้เนี่ย น้ำหนักไม่เกี่ยวอยู่ที่ทิศทาง เออบอกใบให้ก็ได้น้ำหนักไม่เกี่ยวอยู่ที่เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์กรีนให้พี่เขาหน่อยเออเดี๋ยวมันจะไม่เอกฉันท์นะฮะ จากเรืออีกฮะ แถมเหรอ เป็นสิบเลยเหรอ ให้ป่ะ อู้ดังด้วยอ้าว เออเอาเว้ย จะไม่ได้กลับเว้ยเฮ้ยอ้าวก็ดังครับนี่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 เห็นไหมโกงเข้ามาก็อย่างนี้แหละ นี่ <laughs> เอาเร็วเร็วเร็ว พลาดโอ้โห เป็นการตีที่โปรดำครับ ตอนนี้ต้องการสามลูกและเหลืออีกสามลูกสุดท้ายผมต่อให้อีกเอ้าเอาตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลย พลาดไม่ได้แล้วนะฮะถ้าพลาดเม็ดนี้จบเกมทันทีนะฮะและในนี้พลาดเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับดูครับดูครับดูอันนี้ครับไม่ได้ครับโอ้โหเอาลองตีตีให้หมดตีให้หมดนี่มันต้องเล่นให้จบเกมนะฮะมันต้องเล่นให้จบเกมนะฮะโอ้โหเนี่ยโอ้โหนะฮะโอดำของเรานะครับจริงๆเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยพาพี่กมลไปติดคุกทันทีนะฮะ ทำไมพี่ขี้โกงเก่งอย่างนี้ฮะพี่กมลครับนี่แหละฮะก็ถือว่าไม่ได้ไปแล้วเนาะ มาดูกันไหม ว่าโปรดำของเราพลาดอะไรไปให้โปรดำวิเคราะห์เกมหน่อยฮะเกมเมื่อสักครู่นี้มันพลาดตรงไหนฮะ
ลูกมันกลุกกลิกนะครับ
อ๋อ อ๋อสรุปว่าพลาดทุกที่เลยแล้วกันนะ ง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมเปิดพร้อมกันไหมล่ะ เปิดพร้อมกันไหมล่ะหรือหรือว่าให้ให้หนุ่มเล่นก่อน
เล่นก่อนแล้วก็เปิดเปิดพร้อมกัน
ถือเอาไว้ถือเอาไว้เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันมาถึง sudden death อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับคงจะต้องประกาศก่อนโปรดำนะครับช่างดำของเราจากร้านอะไรครับผม
กสิเดชการไฟฟ้าจังหวัดพังงาครับ
มีบริการอะไรบ้างที่ร้าน
ติดตั้งแอร์บ้านกับจานดาวเทียมครับ
อ่าเบอร์โทรสักนิดหนึ่งจ้ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองแปดสามสองห้าแปดครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับและเกมสุดท้ายครับเฟี้ยวเงาะจะเป็นอย่างไรและหนุ่มสุดหล่อของเราก็พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับวันนี้ผมช่างดำและเพื่อนช่างพีไอภาคใต้ทุกชีวิตเลยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ